ไง อ่ะสวัสดีไหม เรียบสั้น สวัสดีครับ โคบชาติบรรเมืองเตยครับ
เดี๋ยวเอาไป
มาได้ถ่ายคลิปลายมือมาได้ถือว่าเป็นตากล้องลายมือแล้ว
ไม่ใช่เลย
เมนูยังมือเนี่ย
ต้มปลา
ต้มปลา ต้มปลา ปลานิ่นปลานิ่น
อืม จะตายที่เป็นดับโต
คือก็เอาปลานิ่นสูตรต้มปลานิ่น พริกทอด กระเทียม ไม่ยังจับโป่ง
แก้วแก้ว
ไม่เจียวหมดเลย เจียวอีกแล้ว
แก้วพริกเผา
ต้มส้มต้มยำปลานิล
ปลา ขนาดทอดกรอบๆจนใหม่นี่นี่
รสดีพี่น้อง พอยังไง มันสุรสหอมแบบไงกับที่เบิดละ สุดท้ายแล้วมัน
อืม
สุดท้ายแล้วพี่น้อง ซื้อมาจะหลายมือแล้ว โอ้ เดือดบุ่มๆเลยป่ะต้องผมไว้ไปทั้งหมอ โอ้เดือดคักเลย ไฟสมนะครับ หมอก็ห้างไว้นะ ไม่เรียบโด ไม่ดำเลยผมทอดใหม่ป่ะ
บักพริกไง
อ๋อ เนื้อปลาของเขา
เออเสียบ
จะปรุงหรอปะ
เออปรุงก้อนโหลด
จักบาทละเสียบ
ฮะ
ปลาจักบาทละร้อยกว่าบาทเนาะ
เกือบสองร้อย
โอ้เสียบสวย
สองร้อย ไป
นี่ละสองร้อย
ตัว ตัวหนึ่งร้อยเศร้า
ตัวละร้อยค่ะ
ตัวหนึ่งแปดสิบ
อ่า
ต่อยเศร้าแล้วน้องมึงปลาอย่างเดียงๆข้างล่าง
อืม
ปลาเอียงก่อนฮึ
ปลาทับทิม ปลาทับทิมปลานิ่นบ่มีบ่ก็บอกแต่ปลานิ่น
บ่มีแล้วก็เลย
บ่มีจังไดคือใดมาอยู่นี่
ย่างเข้าไปเลย
อืม
ย่างเข้าไปเลิกเลิกเลิกอีกคุณ
เอาปลาทับทิมบ่ บ่ซื้อแต่หัวมันนั่นต้มสดน้ำบ่
เอียงปลาทับทิมบ่
เออนี่แหล้วปลานี่แหล้วขอซื้อแต่หัวมันซั่น ต้มสดน้ำบ่
ว่าเป็น
ซื้อมาแต่ตัวสองตัว
อืม
สับให้เรียบร้อย
อืม
เอออยู่เคียงย้วนร้านเดียวกันบ่นี่
บัวคนละร้าน
เอาคือคือได้ตัวเดียวกันนะ
ฮะ
คือได้ตัวเดียว
ตัว ตัวนี้อยู่หม่องร้านขายอัน
มันมีตัวเดียวบ่
แม่นมีตัวเดียว
ปลานิ่นน่ะ
แม่นสิหมดแล้วอยู่นี่ตลาดฮอดฮอดบ่มีหยังสิขายแล้วแตะไก่ก็ยังบ่มีขายเลยล่ะ
อืม โอเคตลาดเขาสิวายเนาะ มีคนเอามาขาย โควิด
แต่ละสิวายที่เขาเป็นโควิดกันอยู่นี่
อืม ใช่ โอเค
ไอ้เจ้าดับตรง ที่ไม่เจ้า
อยากถ่ายอยู่เลยสภาพเสียบบ่เป็นตาถ่ายเลย
ทายแต่แก้วแต่ว่าทายเศษ
เอออวยไปไกลๆเจียวพี่น้อง ถ่ายเชฟบ่ได้ใส่หยังแหน่นี่เชฟ
อ่า ชูรสน้ำปลาน้ำตาล
อ่าเห็นบ่เสียบน้ำตาลขาดบ่ได้ผักนาว
มะนาว
มันออกรสชาติจั่งใดครับรสชาติมัน
นี่ก็มันจะออก เข้มๆเปรี้ยวๆหวานๆ
เออแนวใดเนาะ
จางๆ
มัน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 น้ำมันหมู โอ้
เปรี้ยวหวานจาง
หลังจากที่เงินไปลงกับปลาเบิดแล้วนี่แหละแนวใดผัก โอ้เจ็บตัว แซ่บบ่เจ็บตัว เออ มันจั่งนอนเบิดคืนอยู่ยินข่าวอยู่ว่า
โควิดเนาะ
ขึ้นฝนตกตอนไหน
ห่วย
เอ้า
เมื่อ
กูก็เป็นกูก็ไปเก็บผ้าอยู่นี่
ตกสามสี่ทุ่มนี่แหละ
อืม
ต้องนอนฟังเสียงฝนปิดอันนี้เข้าไว้ปิดหน้าต่างเข้าไว้
กินกินนี่กิน
ที่เย็นเย็น นอนไป เปิดลงเปิดไฟนอนไว้เปิดไฟหัวนอนไว้ เมื่อขึ้นมาตีสองเอ้า เปิดไฟไว้ตรงนี้ นอนเล่นนะที่แรกนอนหลับตาเล่น <laughs> หลับไปเรื่อย
โอ้ยว่ามันคนเป็นขี้ทูดว่า เป็นกาบเป็นกาบอยู่
ไม่สักมาแล้วจ้อย
นะ ซักมาแล้วคนนี้จ้อย
สักตัวอยู่บ้านเอาบ้าน
บ่รู้ ถ้าเบิ่งเราอีกก็ว่าเราสิขึ้นมาอยู่มื้อใด
สร้างสร้าง สร้างไปไสสร้าง
สร้างไปเบิ่งแม่
เมื่อแล้ว
เราว่าเราสิขึ้นมาอีกอยู่ถ้านี้
แต่ละคนเนาะ
ถ้ามีลูกค้าอยู่นี่
มองอะไรไม่มองอะไร
หยิบเอาไปสักไว้ดิ
อืม
แต่ว่าเป็นหยังดอกวะ
บ่มักสัก ให้สักสักได้อยู่มีความอดทนอยู่
ยาซานะเนาะคงเขาใส่แต่ยา
แต่บ่มัก
ยาซ่า
ซาดิ บอกสักเต็มลงเต็มหลังไม่แต่ยาซาดิ
อันนี้ก็ยาซ่าบ่เนี่ย
ยาซาเนาะ
ชั่วโมงเดียวนี่นี่
โอ้ยขี้ร้ายอีหลีขี้กาก
ว่าใส่ก็ตายตัวเนาะ
นี่ยา
อีหลี
นี่ยาซ่านี่มืดมืดมืดหน้านี่แหละหน้าเดียวนอกนั้นแทงสดเลยเกือบตาย เขาเจ้าวิตนเขาเจ้าบอกว่าโอ้ย เดี๋ยวไข่แตกก็สั่นนี่เลยเศร้า
ตรงแห่งความอดทนหน่อย
เลย
อีหลีเด้
เดี๋ยวว่าความอดทนหน่อย ม่วนนี่สี่ชั่วโมงนี่ยิ่งแทงสดเลยนี่นี่
จั่งใด
บ่ถ้าเราล้างมามันก็พออันฟองบ่หลาย
เออ
มันฟองน้ำเลือดมันดี
ฟองมันบ่สะอาดจักหน่อย
ตรงล้างมือล้างหยังบ่เย็นมาเย็น
ล้างแล้ว
เอาอันหม้อทางล่างมันเอาใส่ซุมนี้ใส่ได้บ่วะมันก็สิส่ำกันตั่ว
นะ ส่ำกันนะคิดว่า
เอามาเช็ดออกเบิ่งก่อนนะโต
เทียมเทียม
หม้อนี่
เอาหมอดอันอยู่เทิงๆอันอยู่ข้างล่างว่าเบิ่งก่อนน่ะ หมอหมออยู่หมองไอ้จ้อยอันเล่นเกมอะนะ
มันมันตัดไปแล้วมันแต่อันนี้ขึ้นใหม่
หมอกูก็มีเดะแต่กูไปตัดอ่อนปักมัน
ครับก็มีก็เอาปลั๊กใส่ก็ได้ บ่ค่อยได้ใช้งาน
ต่อปากเอาก็ได้ตัว
อยู่ห้องบ่เฮ็ดหยังอะบ่ตุ๋นไข่ก็ต้มมาม่า ก็ถิ้มในห้องบ่ค่อยได้เฮ็ดหยัง ซุมื้อนี้ก็ใช้แต่หม้อหุงข้าว
มันก็ได้อยู่
ต้มน้ำต้มกาแฟ
มันก็พอได้อยู่
คืนนี้ก็ คิดอยากไข่ดาวเห็นเขาทอดไข่ดาวแล้วทอดแต่ไข่อั่นขาวกรอบกรอบแหม ไข่เหลืองบ่สุก
อื้อหือ สุดยอดมื้อนี้ เครื่องครบ
อือ นั่งหลกหงอกอยู่หลกไปหลกมา โอ้ หลกยากบ่หลกหัวห่ามันดอก
จ้างแล้วเนาะจ้างจ้อยเด้
เฮ้ยไอ้จ้อยกันใจบ่สู้
จ้อยยังใจออกเนาะ
เอากันนั่นเด้อัน อีอันนั่นเด้อีแพนเค้กโฆษณานั่นเด้แนวย่อมันแม่สาเอาเลยนั่น
อันแนวสาเอาแหล้ว
เออในเซเว่นเด้เยอะแยะ สาซื้อมาสาเอา
แต่มันคัน คันซุมมันงอกแล้วมันหยองหยองนะมันสิคันเดะ เฒ่าคือว่าล่ะมันก็ธรรมดา
ในห้องยังมีอยู่หมวก
ร่วงโรยตามกาลเวลา งอกฮอดหนวด งอกฮอดขนดังพู้นแหล้ว งอกไปเบิดนั่นแหล้ว ไคแหน่แต่ขนหมอยบ่งอก
เออมันคือบ่งอกคือว่าแล้วก็ได้
เออ คันขนหมอยงอกได้ขนจักแร้ก็งอกได้คือกันล่ะเว้ย
บ่ บ่เหลือง
มันบ่งอกเดะมันอยู่ในจุดซ่อนเร้น
นี่ถ้าเข้าเลยเข้าทองแดง
ขนที่มันอยู่ในจุดซ่อนเร้นมันบ่งอกมักง่ายเดะ มันบ่ถูกแดดเดะ
แต่แม่ข้อยนี่
มันมีหนวดงอก
ฮอดบ่มีฮอดงอก
แล้วแต่กรรมพันธุ์เนาะ ลางพ่อก็ขาวเต็มหัว
ทุกสามเดือน ต้องเข้าสปา
เป็นไงปรุงแบบนี้
เอ้า
เอ้า
มองไอ้จ้อย หมอนี่ตัว
บ่ อั่นหม้อแนวนี้แหม
หมออีหยัง
หม้อแนวนี้แหมอยู่เทิงอั่นหม้องตากผ้าซุแหม หม้องราวผ้าอยู่แหม
เอามาหยัง
เออเออบ่เป็นหยัง
มันห่างว่าแม่น
มันห่างอยู่บ่
ได้ไหมอ่ะ
เขาบ่ใช้ซื่อซื่อมันบ่มีไส้แม่นบ่
เออเอามามาเอามาเดี๋ยวเอามาเอามาไว้นี่แหละ
โอ้โหเลี้ยวเนาะ
ล้างมาอย่างดีนะ
ว่าห่วงกันนุ่งกันหัวนี่เนาะ
<laughs> ล้างมาอย่างดี
ห่วงไอ้จ้อย
ล้างมาอย่างดี โอ้ ได้ปรุงบ่ เอาพอๆบ่ โอ้ฟดดุมๆๆ
ฉันนี่ก็ฉันนี่ก็
โอ้สุดยอด
นัวแล้วเด้นี่
สุดยอดแล้วซิมก่อนบ่ ปรุงไว้แล้วบ่ อ๋อ
นัวแล้วหน่อยนึง
ใส่น้ำต้มไว้จางซั่น
อ้าว
อื้อๆโอ้ คันคือดังเมื่อกี้มือเลยไปตำ สุกแล้ว กำลังแซ่บ สุกคักมันบ่หวานดอก สุกน้อยๆเนื้อหวานๆปลา <coughs> ว้าย โควิดเด้อบัดนี้ อันมื้อนั้นเนาะเมียตัวอั่นแบ่งไก่ให้เนาะ อันผู้เฒ่าโทรมาพอดีผู้เฒ่าก็ถามว่าได้หยังกิน นี่ว่าได้ได้ไก่ว่ะ ว่าอย่าออกไปเลยเด้ออย่าออกไปเลาะเลยเด้อ <laughs> ไปเลาะไสบ่ได้ไปเลาะไสดอก <laughs> ย้านแต่ไปเลาะโอ้ยบ่เป็นคนมักเลาะปานใดเด้อ ย้านไปเลาะข้างนอกนะ ห่วยอยากเข้าก็สิบ่ให้ออกข้างนอกเลยบ่ <laughs> บ่มันกินไข่เด้อ
ไข่ลายขี้บ่วะ
ออกคือเก่าล่ะตัวมีดาก กดมาสองร้อยว่านี่เบิดแล้ว
อืมใช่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  เนี่ยก็เลยเงินบางเดียวเดือนนี้ เดือนนี้ใช้เงินหมดสามหมื่น
ปลา
เอาซื้อซื้อกินนี่เด้
ซื้อกินนะ
หมดไปแล้วเนี่ยไปไล่เบิ่งว่าโอนเข้าบัญชีเฮากดออก สองหมื่นเจ็ด
อื้อหือ อยู่กันสามคนเนาะ
แต่ว่า หมดนำบักหันติ มื้อละห้าร้อย
อยู่กันสามคนคือว่าล่ะ
ซื้อกินนี่แหละ
อยู่กินนี่ล่ะอยู่กันสามคนธรรมดา ถ้าเราอยู่ผู้เดียวเรายังเบิดหลายอยู่ ตกแลงมาก็กิน เดือนหน้าสิรัดกุมแหน่จักหน่อย มื้อแลงยามแลงอะ พยายามสิบ่ เน้นเซเว่น
โอ้ย
<laughs> เน้นของเซเว่น
เดี๋ยวพาไปซื้อนั่น
พยายามสิบ่เน้นของเซเว่นของเซเว่นเอออย่างน้อยก็
หมูสามไม้เศร้าเขาสิบบาท
ตกร้อยหนึ่งแล้วเซเว่นนะสองรอบก็ตกเกือบสองร้อยแล้ว
สาม สามสิบบาทก็อยู่แล้ว
ของขบเคี้ยว
ไม่ไม่ละห้าบ่
สาม สามไม้เศร้าหมูปิ้ง
อยู่ไส
โอ้ยนี่เดี๋ยวนะเซเว่นนี่เด้ ขายซื้อมือตัวมันก็อยู่ในซอยหุ่น ซอยหมองตรงขามพญาหัวลานตะกี้เราขายเขาไปในซอยหั่น
อืม
ก็พี่น้องซุมพี่น้องเพิ่นน่ะ ไป
ขายอันนี้บ่กับข้าวบ่อ๋อ เอาบ่บัดนี้
เอาเด้อครับ
แล้วแล้วบ่นี่
ได้จักนาทีแล้วเย็น
สิบสองแล้ว แล้วแล้วพี่น้องใส่ผักนะ บักนาวบ่
ผักใส่มะนาว
ผักชีหน่อยๆหน่อยๆเด้อมื้อนี้
ส่ำนี้แหล้วผัก
อืม
ใส่ต้ม
วัตถุดิบวัตถุดิบ ลงวัตถุดิบ
มาเด้อมาเด้อผู้อยู่ข้างล่างกินข้าว
มาเด้อมาเด้อผู้อยู่ในคลิปคือกัน <laughs> มาเด้อกินข้าว จักโมงอะที่เที่ยงบ่
ผู้ละจักบาทมื้อนี้รับจ้ง
ห้าโมง
สี่สิบกว่าบาท เดี๋ยวเดี๋ยว คิดก่อน
เก็บกดเงินอีกอยู่ ค่าเลขก็ทันได้จ่ายอยู่ เก็บพุ่นละมื้อสามสิบพุ่นละค่อยจ่าย งวดนี้คือสิเว้นไว้ก่อน
อย่าไปเว้น
สองห้าศูนย์
อืม
อ่า
เอาคืนบ่
รหัสบัตร
ทอนมาให้กูห้าสิบ
สิบบาทค่อยเอามื้ออื่นพุ่นละ
ข้างล่างคุณแหละ
มื้ออื่นค่อยทบไปเลย
บ่ต้องทอนก็ได้เดี๋ยวเอามื้ออื่นไปนำโลด
เดี๋ยวก็สิลงมาอยู่เดี๋ยว ลงไปเอาอยู่ข้างล่าง
เอา แม่หรอบ่นี่ น้ำซิมได้บัดนี้ อืมจักบาทก่อนนะ
เดี๋ยวอีกสองสามมื้อยำไข่เค็มมา
อืม พอดีแล้ว ในการ
ในการได้บ่
อ้าวฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อพี่น้อง ครัวบ่าวชาน บ้านเมืองเตยครับ สำหรับมื้อนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แหละครับพี่น้องสวัสดีครับ